สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เมียพี่จ้าสิพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวน้ำพุร้อนเค็มจ้า อยู่อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่จ้าทุกคน ก็คืออยู่อำเภอที่พี่จ้าและเมียพี่จ้าอาศัยอยู่นะคะ เฮาใช้เวลาเดินทางในการมาสถานที่นี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีจ้าทุกคน ก็ถือว่าบ่ไกลจากที่พักนะคะ พอเฮามาฮอดแล้วเฮาก็ซื้อบัตรแล้วก็ผ่านประตูเข้ามาค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ พร้อมรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน โซนข้างในก็สิมีอยู่สองแบบนะคะ โซนที่เฮาสิไปเบิ่งธรรมชาติข้างนอกนะคะทุกคน แล้วก็สิเป็นโซนที่ไว้สำหรับแช่น้ำร้อนเลยค่ะ ก็เฮาก็มาย่างชมธรรมชาติกันก่อน ก่อนที่เฮาสิไปลงอ่างนะคะทุกคน เพิ่นว่ามีศูนย์แพทย์แผนไทยพร้อมค่ะ สำหรับผู้ใดที่ปวดเมื่อยก็สามารถที่สิมานวดแล้ว นวดแล้วแล้วเฮาก็ค่อยไปลงน้ำนะคะ เฮาก็สิไปแช่น้ำร้อนนะคะ ห้องน้ำบริการห้องน้ำเพิ่นก็ดีดีจ้า พร้อมบริการนักท่องเที่ยวนะคะ สิเป็นโซนห้องน้ำค่ะ แล้วก็เฮาก็สิได้เข้าไปเบิ่งในโซนข้างในนะคะ โซนข้างในที่สำหรับบริการการแช่น้ำร้อนให้ทุกคนเลยนะคะ เฮาก็สิพาไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ แต่ว่าก่อนนั้นเฮาก็ไปเบิ่งบ่อ บ่อหลักของที่เป็นบ่อแรกๆสมัยตะกี้นะคะ สมัยโบราณก็สิเป็นสองบ่อนี้นะคะทุกคน สองบ่อนี้ก็คือบ่ได้ให้เปิดเข้าไปแช่แล้วนะคะ แล้วก็มันสิร้อนอีหลีบ่ ไปเบิ่งบ่อหลักที่เฮากำลังใช้ ไปเบิ่งว่าสิร้อนจักองศาจ้ะ มื้อนี้ ณ มื้อนี้ที่เฮาไปนะคะ สี่สิบห้า องศาจ้าทุกคน โอ้ย บ่ต้องถามถึงสำหรับเมียพี่จ้านี่ ร้อนร้อนจ้าทุกคนจ๋า ทุกคนเบิ่ง ได้แต่ล้างแข้งล้างขา อันนี้คือบ่อนี้นี่คือเพิ่นบ่ให้คนลงนะคะ เพิ่นบ่ให้ผู้ใดลงแล้ว ก็คือเฮาตัก ตักขึ้นมาแบบโผล่ได้อย่างเดียวเลยจ้าทุกคน เนี่ยค่ะ การวอร์มร่างกายก่อนที่เฮาสิลงอะ อืม ถ้าเป็นเมียพี่จ้านี่สิมักเฮ็ดให้โตให้มันเปียกแหน่จักหน่อย เอาน้ำล้างแข้งล้างขา ล้างโลชั่น ล้าง อ่า สิ่งสกปรกจากร่างกายเฮาก่อนเนาะ เพราะมันเป็นบ่อรวมจ้าทุกคน ก็คือผู้ใดไปแช่ก็ได้นะคะ พอถึงเวลาแล้วทุกคน เทคนิคการแช่น้ำร้อนที่ อ่า พี่ๆเพิ่นบอกมาก็คือค่อยๆลงจ้าทุกคนจ๋า ค่อยๆลงแล้วก็พร้อมกับจิบน้ำเรื่อยๆ ทำให้ร่างกายของเราอะค่ะ ปรับ ปรับอุณหภูมิไปกับน้ำให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราลงโดดไปฮอดโดดตูมเลยนี่ก็คือเราจะช็อกนะคะ มันก็สิเป็นอุบัติเหตุได้นะคะ ก็คือค่อยๆลงพร้อมจิบน้ำจ้าทุกคน เทคนิคการแช่น้ำร้อนนะคะ ก็คือแบบมื้อนี้เป็นมื้อที่แบบพอได้แช่น้ำร้อนแล้วทุกคน มันผ่อนคลายมากเลยจ้า ผ่อนคลายร่างกาย เฮ็ดให้แบบว่าหลับสบายพร้อมจ้าทุกคน เมียพี่จ้ากับพี่จ้าก็อยู่กันจนค่ำจนมืดเลยจ้า จนว่าแบบพอแล้ว เราก็ได้กลับบ้านนะคะทุกคน ถึงเวลาค่ำแล้วเพิ่นปิดประมาณสองทุ่มนี่ก็คือปิดแล้วนะคะ เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าทุกคน พ้อกัน อี พี หน้านะคะ ว่าเมียพี่จ้าสิพาทุกคนไปเที่ยวไสนะคะ ขอบคุณค่ะ